ฮาคูนามาทาทา ฮ่าฮ่าทุกคนวันนี้ลุงเดชไม่ได้จะพาไปแอฟริกาหรอกนะจ๊ะ ยังอยู่ในหิมพานต์นี่แหละ เฮ้ๆกับเจ้านี่กาฬสีหะ จ้า ชื่อก็บอกแล้วว่ามันต้องดำ <laughs> ก็แน่แหละสิ เนี่ย สิงโตตัวดำมะเมื่อม แต่มีลำตัวเหมือนวัว ทั้งลำทั้งแก่ง อ่ะ ประหลาดดีบ้าล่ะ โคตรดุอ่ะ คำรามทีแผ่นดินสะเทือน ขี้หูเต้นผิดจังหวะกันเลยเชียวแหละ <laughs> อดจะเวอร์ไม่ได้เลยเนาะอีลุงเห็นดูโหดเหมือนเออเร่อเนี่ยเหอะ เป็นมังสวิรัตินะจ๊ะ กินพืชเป็นอาหารจ้า ไม่แปลกตรงไหน เอาปากกามาวง โอ้โหอยู่กันเป็นฝูงเล็กๆ ในทุ่งหญ้ากว้าง ทางตะวันออกของเขาไกรลาสเป็นไง พอจะเป็นไลออนคิงภาคภาษาไทยได้ปะ <laughs> คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลุงด้วยนะจ๊ะ ลุงไปร้องคาราโอเกะดีกว่า <laughs> บ๊ายบาย